ชาแนลแอปเปิลสตอรีรวมหลากหลายเรื่องราวมีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิงกดไลค์กดแชร์กด s u b สไครต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ชินาบอสตอรี่วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์กันเนื่องจากมีสื่อของชาวฟิลิปปินส์ออกมาพูดเปรียบเทียบเกี่ยวกับระบบขนส่งมวลชนของไทยและฟิลิปปินส์ซึ่งระบบขนส่งของฟิลิปปินส์ได้เริ่มต้นมากกว่าประเทศไทย,ทยและมีปัญหาน้อยกว่าไทยแต่ระบบขนส่งมวลชนของฟิลิปปินส์กลับไม่มีความคืบหน้าซึ่งต่างจากของไทยที่ประสบความสําเร็จอย่างมากในการแก้ปัญหาระบบขนส่งมวลชนโอเคค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส อย่าางงไรกันบ้ามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่าในฐานะชาวปีน้อยที่เกิดและเติบโตในกรุงเทพฉันบ่นตลอดเวลาเกี่ยวกับระบบขนส่งที่ขาดขาดหายของกรุงเทพจนกระทั่งฉันได้ไปเยือนมะนิลาและได้สัมผัสกับมันตั้งแต่นั้นมาฉันจึงได้รู้ว่ากรุงเทพไม่ได้แย่และดีกว่าที่อื่นๆอ,อีกมาก ความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาก็ได้กล่าวว่าฉันรู้สึกอิจฉาประเทศไทยเพราะมีโครงสร้างพื้นฐานระบบขนส่งมวลชนที่ทันสมัยระด,ดับโลกและสะดวกสบายไร้รอยต่อและเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวหวังว่าประเทศของฉันจะเดินตามรอยคุณนี่คือคำทักทายจากมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ความคิดเห็นที่ต่อมากล่าวว่าประชากรในกรุงเทพ10.3ล้านคนในพื้นที่1,569ตารางกิโลเมตร ประชากรในกรุงมะลิลา12.8ล้านคนในพื้นที่619ตารางกิโลเมตรกรณีของประเทศไทยพวกเขานำอยู่5-10ปีที่ฟิลิปปินส์จะมีการขนส่งเทียบเท่าระดับนี้ได้ความคิดเห็นทันต่อมากล่าวว่า hey คุณดูสิ่งนี้ในประเทศไทยปี2565สีทั้งโครงสร้างพื้นฐานที่น่าเกรงขามและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยพวกเขาจเจริญเติบโตมากความคิดเห็นทันต่อมากล่าวว่าดูสิ่งนี้ในประเทศไทยสี มีโครงสร้างพื้นฐานจํานวนมากที่ถูกสร้างขึ้นซึ่งฉันตามไม่ทันความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าระบบขนส่งของไทยดีมากเมื่อเทียบกับฟิลิปปินส์ความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าปัจจุบันประเทศไทยมีรถไฟใต้ดินมากกว่า3 -4 สายและสายเชื่อมต่อความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าคุณคาดหวังอะไรกับฟิลิปปินส์นั่นคือทั้งหมดที่พวกเขาสามารถทําได้ความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าประเทศไทยไม่เพียงแต่มีระบบการจราจรบนบกเท่านั้น แต่ยังมีการจราจรทางน้ำให้ใช้ด้วยฉันไปที่นั่นแม้ว่ามันจะดูน่ากลัวนิดหน่อยแต่มันก็พาฉันไปถึงที่หมายไว้กว่าที่คิดมากความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าฉันเคยไปเยี่ยมประเทศไทยเมื่อ30ปีที่แล้วประเทศไทยตอนนั้นดูสก,กปรกและด้อยพัฒนามากเมื่อเทียบกับฟิลิปปินส์แต่ตอนนี้พวกเขาจเจริญรุ่งเรืองและพวกเราก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ความคัดแย้งต่อมากล่าวว่าประเทศไทยกระโดดข้ามฟิลิปปินส์ไปหลายไม้ในด้านเศรษฐกิจส่วนใหญ่เวียดนามก็กำลังตามติดกล้เข้ามาเรื่อยๆคงจะเป็นเรื่องน่าเศร้าและน่าละอายแม้แต่กัมพูชาลาวเมียนมาและติมอร์เลเต้ก็ยังแซงหน้าฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าพลังวิศวกรและนักออกแบบของพวกเขาสมบูรณ์แบบคนไทยภาคภูมิใจในประเทศของตัวเองและทําในสิ่งที่ต้องการเพื่อให้ประเทศของพวกเขาดีขึ้นในปี2030กรุงเทพฯก็จะแซงหน้ากรุงลอนดอนและกรุงโซลในแง่ของระยะทางที่ครอบคลุมรถไฟใต้ดินความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าฟิลิปปินส์เลวร้ายที่สุดจริงๆเมื่อเทียบกับ5ประเทศใหญ่ของกลุ่มอาเซียนความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าฟิลิปปินส์ถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างแท้จริงเพราะมีแต่นักการเมืองที่โลภและทุจริต ความคิดเห็นทันต่อมากล่าว่ายังคงเป็นอีกหนึ่งปีที่ฟิลิปปินส์ไม่มีการอัปเดตใดๆแต่ของไทยมีความต่อเนื่องในการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเสมอแม้ว่าผู้นําของพวกเขาจะเปลี่ยนไปความคิดเห็นทันต่อมากล่าวว่าในาอดีตเราก็มีปัญหาเดียวกันกับประเทศไทยและมีแต่จะมาขึ้นเรื่อยๆแต่พวกเขาก็จัดการกับปัญหาการจราจรได้อย่างดีเยี่ยมซึ่งต่างจากเราความคิดเห็นทันต่อมากล่าว่านี้ยังคงถูกตั้งคําถามอยู่เสมอว่าเกิดอะไรขึ้นกับระบบเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์ ความคิเดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเราอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียใจกับประเทศของเราความคิเดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าพวกเราชาวฟิลิปปินส์จงมองไปข้างหน้าเชื่อว่าในปี2025รถไฟใต้ดินของเราก็จะเหมือนกับประเทศไทยอย่างแน่นอนความคิเดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฟิลิปปินส์ในแง่ของการขนส่งไม่มีอะไรที่ต่างจากประเทศไทยฮ่องกงสิงคโปร์แต่ประเทศเหล่านั้นเขามีระเบียบวินัยมากกว่า และในประเทศของพวกเขาก็สะอาดมากแม้ว่าจะมีบางสถานที่ในประเทศของพวกเขาที่มีอันตรายอยู่บ้างกเ็เถอะถึงยังไงซะฉันก็รักประเทศของฉันแต่เราต้องมีระเบียบว,วินัยให้มากกว่านี้ความคิดเห็นฮัต่อมากล่าวว่าเรื่องเศรษฐกิจเราอยู่ไกลาจากประเทศไทยมากและทางรถไฟก็ไม่ดีและรถไฟของเราก็เพิ่งจะพังฟิลิปปินคงจะไม่พัฒนาจริงๆเพราะมีชาวฟิลิปปินที่ประมาทและมีการทุจริตในรัฐบาลก็เยอะ ความคิดเหน็นที่ต่อมากล่าวว่าการครมนาคมของไทยไม่มีวันเทียบเราได้ฟิลิปปินสย่อมดีกว่าประเทศไทยภูมิใจที่เป็นชาวฟิลิปปินส์ความคิดเหน็นที่ต่อมากล่าวว่ากรุงเทพมีระบบการขนส่งทางรถไฟที่ดีที่สุดระดับหนึ่งแต่กรุงเทพก็ยังคงมีการจราจรติดขัดอยู่ความคิดเหน็นที่ต่อมากล่าวว่าฉันเป็นชาวฟิลิปปินส์และอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครประเทศไทยสำหรับฉันแล้วฉันว่า M r รของไทยดีกว่าฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นทา่ต่อมากล่าวว่าประเทศฟิลิปปินส์ให้ความสําคัญกับผลประโยชน์ของตัวเองแต่ประเทศไทยให้ความสําคัญกับสวัสดิภาพของมนุษย์ความคิดเห็นทา่ต่อมากล่าวว่านายบายและโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดที่ประเทศไทยยังคงดาเนินการก่อสร้างต่อไปเพื่อให้ระบบขนส่งในประเทศของตัวเองปลอดภัยและมีประสิทธิภาพความคิดเห็นทาต่อมากล่าวว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมารัฐบาลได้มุ่งมั่นที่จะปรับปรุงระบบขนส่งมวลชนในประเทศทุกปีได้เพิ่มเส้นทางใหม่และโครงสร้างพื้นฐานใหม่เพื่อรองรับคนไทย ความคิดเห็นท้่ต่อมากล่าวว่านาเซาที่เราไม่สามารถก้าวหน้าได้เช่นเดียวกันกับประเทศไทยนี่จึงเป็นเรื่องยากและแทบเป็นไปนไม่ได้เลยที่จะบรรลุในประเทศฟิลิปปินส์ความคิดเห็นที่ต่อมากล่าวว่าเป็นเพราะคนไทยรักประเทศของตนมากแม้ว่าเศรษฐกิจของพวกเขาจะเหมือนกับฟิลิปปินส์แต่พวกเขาก็ใช้ทรัพยากรอย่างฉาญฉลาดชาวฟิลิปปินส์รักแต่ตัวเองเท่านั้นเราทั้งขาดวินัยและไม่สนใจประเทศโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐ ความคิดเห็นฮัตตอมากล่าวว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ฟิลิปปินส์ไม่เพียงแต่เป็นประเทศชั้นนาของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงเอเชียในตอนนั้นด้วยแต่ตอนนี้พวกเรากําลังถูกทิ้งไว้ข้างหลังในความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้กล่าวว่ายินดีที่ได้รู้จักประเทศไทยเพราะไทยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่ายกย่องและน่าเอาเป็นตัวอย่างตามในหลายๆด้าน และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวฟิลิปปินส์ไม่สามารถมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้และคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะสวัสดีค่ะ